รู้ลูกหมายถึงว่า คนรู้ลูกตายแล้วไหมเอามาฝังไว้วัดปู่นี่สองคนผู้หญิงเด้
ครับ ครับ
เอามาปูสวดมีหยังเรียบร้อยแล้วไปฝังบ้านนี้คืนวันที่3มาเด้
ครับ
หลวงปู่15เด้อว่าซั่น บัดอีน้อง
วันที่ 3 นั่นบ่ปู่
วันที่3มาละ
โอ้
วันนี้อีน้อง
คำเตือนวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงสูง100% ครับผมพี่น้องครับผมก็เหมือนเดิมครับผมกับปู่สารคามอีกคือเก่านะครับเนาะ นี่ก็เอาสิมาอีกสถานที่หนึ่งนะครับเนาะมาเอาเลขสูตรของเพิ่นครับผมสูตรของปู่สารคาม ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับเนาะตัวเลขสิเป็นจะไดก็ย้ำนะครับผมทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับเนาะตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมกระเบื้องแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับผมก็ไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องบ่าวยาคนเดิมนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเขาไปหาปู่นะครับเนาะ
เขียนอันเจ้า เนาะ เอาเนี่ยเอาสีวันเดียวนี่
ครับผม
ก็เลยสีอยู่ใส่ได้ล่ะ
สีนี่วันเดียวนี่
นมัสการปู่
เจะเริ่มในถ้ำเนอะส่งเบายาคนเดิม
ครับผม ครับ
คนไลค์กดแชร์
ครับ
ไงไม่ไหว
ยังไงไว้เอาเขียน
ครับผม
อันนี้
เขียน
สีแดงๆเลย
ครับผมสีแดงครับ
เขียนปู่สารคามเลย
ปู่สารคามเนาะครับเนาะ
เห็นบ่โทรมาดอกบ่แม่นสิเบิ่งช่องเลยดอกบุ
อืม
ปู่
ฮัลโหล
สาร คาม ปู่สารคาม
ปัตตานีก็เลย
ครับ
เป็นมหานิยมเมตตามหานิยม นะ ผู้ใดได้ เว้ย อันนี้
ครับ
ผู้ใดมาเอาก่อนได้ก่อนได้เนี่ย
ทั้ง
เอฟซี
ถวาย ให้ปู่ปู่ก็เอาไปถ้าแจก
แจกไม่ได้แจกปูไม่ได้แจก
ญาติโยมอีก
ขอให้โยมได้มีความสุขความเจริญค้าขายดีปู่ก็ดีใจนำ หากกันเพิ่นขายดีผู้เพิ่นเพิ่นสิคันร้านตำบักหุ่งเพิ่นสิส่งตำบักหุ่งมา ทั้งรถอันนั้นน่ะรถเอียงรถนั่น
เคอรี่
เสียรี <laughs> ตำบักหุ่ง เด้อเพิ่นส่งมาให้แล้วล่ะเพิ่นว่าสิส่งปลาหมึกมาให้อยู่เด้เลขวิ่งเด้อ
ครับ
ครับ
วิ่งปู่สิเขียนให้6จุดคนกับสร้างว่าจุดมานี่ก็3 จุด
ครับ
5จุด4มีแค่นี้
ครับ
นี่4ตัว บาดนี้ผู้ที่จับให้ได้บาดนี้
ครับผม
6 6ก็คือ7หลักร้อย6 8 3ตัวเด้อนี่3ตัว สามตัวเด้อเด้อ
ครับผม
สามตัวนี่ ขีดให้แดงๆเลยนี่ตัวนี้คือตัวคัก
ครับ
768
ๆนี่ตัวคักๆนี่ตัวมาจากนี่เด้
ครับผม
บัดนี้ตัวบัดนี้ตัวนี้สิบ่เอาตัวนี้สิบ่เอาตัวเดียวตัวพี่บัดนี้นี่ตัวนี้ตัวเน้น ตัวเดียวมาบัดนี้ คือก็มีเจ็ดละเกตคือเก่า เจ็ด บัดนี้ เจ็ดแล้วก็ หก แล้วก็ห้า
765
บัดนี้บ่ขีด ขีดค่อยๆก็ได้ขีดค่อยๆตัวนี้นี่ตัว ปูมักมันเถอะไอ้ตัวนี้บัดนี้ล่างบัดนี้
ครับ
ล่าง
ล่างล่างเด้อล่าง ล่างคักๆเลย
ครับ
นี่ละตัวเดียวเลย นัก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 
วงกลมนะครับปู
ผมเลยเอา หนักก็มัวที่สุด พ่อได้ซ้ำนี่ละสูตรเอาซ้ำนี่
สำเร็จป่ะครับ
บ่ให้หลาย
อ๋องวดนี้คือ
อันนี้สูตรของปู่
งวดนี้ขึ้นหน่อยครับแท้
บ่ให้หลาย ฝันเด้อฝันว่ากุมารทองมาหา มาบอก เลขกลางเทิงนี่ เกต เราบอกได้นี่กุมารทองผู้ชายเอาไม้มาให้สามไม้ ผู้ชายนำหา นี่กุมารทองให้ กุมารทองเด้อนี่ฝันแล้วได้ฝันนี่เลขฝัน
ครับ
ฝัน
ฝันว่ากุมารทอง
กุมารทองกุมารทองอันปู่นาคเพิ่นมาบอกอีกไง
มาบอก ครับ
บานี้ ล่างนี่เพิ่นบอกให้ตัวนี้เด้ นัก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 ว่าซั่น นี่
56คือเก่า
56คือเก่า
นี่กุมารทองบอก แต่วันนี้เพิ่นเรียกบอกว่า14กับ15นี่อายุ ของเงินผู้ชายที่มานำแหม
ผู้ชายที่มานำกุมารทองบ่
ผู้ชาย ที่มานำอายุ15 14 15นี่ละว่าซั่น นี่เพิ่นบอกไว้เพียวไว้เสีย
ครับ
อันนี้คือของกุมารทอง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มันกับเขาเด้
ครับ
บานี้ตีพกบานี้เอาใส่นี่เนาะ เอาบ่
พี่น้องครับไปลงทุนนะครับปูเน้นตัวใดสุดครับ เอาเน้นสุดๆนะครับปู
ตัวนี้
56
บ่ต้องให้พี่น้องเฮาลงทุนหลายครับ
นี่
ตัวใดครับ
นี่
56 56 15
เท่านี้ เท่านี้แหละ
แล้วก็768ป่ะครับ แค่นี้เนาะ ครับ
สูตรเด้มันเป็นสูตร
ครับเป็นสูตรนะครับ
ผู้ใดที่วิ่งก็วิ่งตัวนี้
ตัวเลข ครับตัวเลขที่ปู
นี่ตัววิ่งเด้อนี่
ตัวเลขที่วางก็คือ
เนี่ยตัวที่วิ่ง
วิ่ง6กับ5
ได้เงินเลย
อ๋อวิ่ง6กับ5นะครับ
แต่ว่าซีนี่ปู่ก็ มักอยู่ซีแต่ว่าซีนี่ต้องเอา14ละลองเอา
อืม ครับ
ให้ฟันมาคัก
ครับ
บานี่ ฝันว่ากุมารทองมาบานี่ลูกกอกที่เขาเจ้าที่เขาเจ้ารู้ลูกไหม
ครับ
เขาเจ้ารู้ลูกหมายถึงว่า คนรู้ลูกตายแล้วไหมเอามาฝังไว้วัดปู่นี่สองคนผู้หญิงเด้
ครับ ครับ
เอามาปูสวดมีอย่างเรียบร้อยแล้วไปฝังบานี่คืนวันที่3มาเด้
ครับ
หลวงปู่15เด้ว่าซั่น
อืม
บัดอีน้อง
วันที่ 3 มันบ่ปู่
วันที่3มาละ
โอ้
วันนี้อีน้องบอกว่า15ล่างเด้หลวงปู่ว่าซั่น
อืม
บวกล่างอีกแม่นี่แม่
ครับ
มันคือสิว่าให้กูหลายตัวเด็ดเนาะตึง ก็เลยว่าลองไปเบิ่งเด้อตัวนี้เด้อนี่
15กับ56เนาะปูเนาะ
นี่ล่ะตัวเน้นเลยบ่ ตัวปูมักนักๆเลย
อืมครับผม
ว่ามันบ่ต้องไป 1,000% น่ะ 100% นี่ล่ะ
ครับผม
บ่ต้องกับพันดอกเอา100ก็ได้
ไม่ต้องเอาหลาย ฮอดพันปานนั้นเนาะ
แค่100นี่ล่ะ
แค่ร้อย
ร้อยก็หลายแล้วปู่
ร้อยก็หลายแล้ว
นะครับ
100นี่
งวดนี้
นักๆเลยนี่กูมัก
ครับ
งวดนี้ต้องถึก
ว่าผู้ใด ถือมันนี่ถือก็
งวดนี้ต้องถึก
ครับ
ประจำวันนะสูตรวันศุกร์
ครับ
วันศุกร์มีเท่านี้วันเถาะ
ครับผม
ซื้อหลายบ่ได้ที่จับใช้ FC จับใช้ก็ได้35 35 53หรือ54 45นี่ก็ได้
จับเอาจากไหนเลขที่ปูวางไว้นี่เนาะ
นี่ 5นี่4อัน64นี่ก็ได้
ครับ
จับเลย FC อยากจับ
จับอยู่ในสี่ตัวนะปูเนาะ
ได้4ตัว
ในสี่ตัวเนี่ยจับเอาเองก็ได้
จับได้เลยจับใช้กันได้คือข้ามไปข้ามมาได้หมดเลย
ครับ แต่ว่า ครับ
FC อยากจับ
อืม
ปูจับให้นี่เพียงที่ ปูว่ามันมาหลักเก็บมันมาหลักหน่วยก็มาหลักสิบมันก็มาแล้ว
เอาปูผมเริ่มถามอีกเจ็ดยังสิมาอีกบ่ปู
มายังมาหลักร้อยบัด
มาหลักร้อยบัดนี้
โอ้ เจ็ดสิมาหลักร้อย
ว่างหันนี่ว่างหันเลขหานี่เตะเข้าไปหลักร้อยพุ่นเด้
เออ
ครับ
เลขหากับเลขหนึ่งมันเป็นสี่เด้นี่ มันเป็นสี่เด้
ปูอยู่บ่ครับผมตอนนี้
อาตมาก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญ แล้วก็คอยพิจารณาเบิ่งว่ามันเป็นแนวทาง แนวทางที่เฮาสิเสี่ยงโชคเสี่ยงหยังบ่ว่ามันเป็นโควิดหากินก็บ่ได้บางคนปู่เข้าไปเบิ่งคลิปในคลิปนึง ถือก็ถือถ้วยไปรับ ผู้เฮ็ดบริจาคมาเฮ็ดกับของมา
ครับ
ไปเบิ่งได้เบิ่งคลิปปู่อยู่ในคนกับสร้างหรือว่าอันซ่อน
ชินอีสาน
อีสานไอ้ท่องหรือ
บ่าวยาคนเดิมบ่าวอีสานทิดแจน
บ่าวย่าคนโดมแล้วก็
แล้วก็ช่องมูพีเพิ่น
บ่าวอีสานที่เจน
ครับ
นี่เพิ่นก็มาทั้ง4ช่อง ก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น พอได้เดินทางไปก็นี่ละ เดินทางค่าน้ำมันเด้ ใส่หม้อ คันใส่น้ำหมดก็ไคเด้ ใส่น้ำครึ่งหนึ่ง น้ำมันครึ่งหนึ่งในรถ <laughs> มันกินทั้งน้ำทั้งน้ำมัน
ครับ แม่น
เออ ก็ต้องใส่ค่าปากค่าท้องเนาะ โอ้ย บ่ธรรมดาเด้ ไป ปู่เคยไปอยู่ ไปจังซี่ มันต้องใส่ค่าจ่ายตัว ไปหาเอาเลขมากันบางนี้ แต่ก่อนนี่เว้ย สุขความเจริญนะครับ ให้ได้โชควันที่ 16 กค 64 นี่ให้ได้เลย ให้ได้ทุกคนเลย ว่าก็ฝันดีนี่ ฝันว่าลูกกอกมาบอกว่าละ ได้เลย ให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ นั่นละ
ครับผม
ครับผม สาธุครับผม สาธุ สาธุครับปู่ สาธุ
ผู้ส่อง ครับ ผู้ส่องก็ให้ขับรถไปปลอดภัย
ครับ
เพราะมัน